สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยว คือมันมีบางคอมเมนต์นะคะ เขาบอกว่า พี่คะสอนเข้า map หน่อยค่ะ หนูพิมพ์ไปหนูไม่เจอ map อะได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะสอนค่ะ เราจะสอนนะคะทุกคน มานี่เลย map ที่เราเล่นอยู่ก็คือ ทุกคนพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ตามได้เลยนะเกมดัดแปลงเนาะแล้วก็พิมพ์ได้เลยหรือว่าจะถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้คัดลอก ถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้คัดลอกเดี๋ยวให้ดูนะ นี่เกมดัดแปลงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปตัว map ให้ดู ถ้าคือแบบมันมีคอมเมนต์หนึ่งอ่ะเขาพิมพ์ไปแล้วแล้วเขาไม่เจอไง อันนี้คือเกม Moderate นะคะ เราดูจากชื่อ map แล้วน่าจะเป็น map เกมดัดแปลงนะทุกคนพิมพ์ตามได้เลยนะคะ แล้ว map ก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน แต่มันก็แบบ อ่ะเดี๋ยวเรา มันแจกตูนทุกตัวก็จริงนะคะทุกคน ก็เรามาช็อปของได้ที่ เอิมตรงนี้เลยค่ะทุกคน มันจะมีให้ช็อปนะคะ ช็อปของนะ ใครอยากให้เล่นเป็นตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เราขาดตัวนี้กับตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะ ขาดอีก 3 ตัวนะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะมา อันนี้คือตัวนี้ไม่มี quest นะคะ ทุกคนไม่มี quest นะทุกคน ให้เก็บ 900 อีคอนะคะทุกคน ก็คือ 900 น้ำหมึกนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะต้องมี 1,500 น้ำหมึกนะคะ หรือเรียกว่าอีคอนเองค่ะ ต่อไปนะคะ ต้องปลดล็อก Twisted ตัวนี้นะคะ เป็น V สีแดงนะคะ ให้ถึง 25%นะคะ ก็อาจจะยากนิดนึงนะคะทุกคน ต่อไปตัวนี้นะคะ เอิมคือต้อง 50%ของเพชรเปิลค่ะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะทุกคน แต่มันเป็น Twisted แบบตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูนะทุกคน แต่เราปลดได้น่าจะ 5%แล้วนะจำไม่ได้เหมือนกันเราขอเข้าไปดู เออ 5%ถูกแหละทุกคน ต้องปลดให้ถึง 50%นะคะทำตามคำขอที่เขาบอกก่อนนะคะ เราหาก่อนนะ เป็นแบบไหนนะ เป็นแบบไหนนะ เราหาก่อน ใช่แบบนี้ไหมทุกคนไม่ใช่ เราหาก่อนทุกคนเราหาไม่เจอ นี่ไงทุกคนเราเจอแล้ว นี่ค่ะต้องให้ขึ้น 50%นะ แล้วส่วนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ V สีแดงนี่นะคะทุกคน เกือบครบ 25%แล้วค่ะ 25%ทุกคนสามารถปลดล็อกตัว V สีแดงได้เลยนะคะ ถ้าทวิตเตอร์ของเพจเบิล50%แล้วทุกคนก็สามารถปลดล็อกตัวนี้ได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะว่าตัวนี้จะต้องมี 2,500 e c o นะคะ ก็คือ 2,500 น้ำมือ ถ้าทุกคนน่ะปลดของ 50 50แบบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วอะของเพชรเบิลนะคะ ทุกคนสามารถซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันจะขึ้นเป็น quest สีเขียวๆติ๊กถูกถ้าทุกคนทำเสร็จแล้วเข้าใจแล้วแต่ถ้าทำเสร็จแล้วอันนึงแต่ว่ายังทำไม่เสร็จอีกอันนึงก็ กดซื้อไม่ได้อะ กดซื้อไม่ได้เพราะว่าน้ำหมึกไม่พอหรือว่า quest ยังแบบบางคนก็มีน้ำหมึกแล้ว แต่ซื้อไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ไปทำ quest นะคะ ทุกคน อย่าลืมไปทำ quest กันด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนทำ quest ตามเหมือนเราเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเพชรมันอาจจะหายากนิดนึง แล้วก็ตัวเนี้ยมันคือแบบหายากมากเลยอะก่อนจะได้ 25%นะคะ ทุกคน อันเนี้ยได้แค่5%เองไม่เคยเจอแพทเบิลเลยอะเจอแพทเบิลไม่กี่ครั้งเองทุกคนแล้วก็ตายแล้วก็เลยได้5%นะคะ ก็เลยไม่ได้50%อ่ะทุกคนทำตาม quest ได้เลยนะคะแค่นี้แหละค่ะ ก็คือแบบ คือเราจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนว่าที่เราซื้อตัวแบบนี้นะคะ ทุกคนได้ เพราะว่าเรามี 175 น้ำหมึกนะคะ 175 อีคอนเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราเหลือ 2 น้ำหมึกแล้วเราซื้อไม่ได้นะทุกคน ใครเพิ่งเข้ามาเล่นน่าจะศูนย์หมดเลยนะทุกคนแล้วว่า แล้วมันจะมีให้เลือกป๊อปปี้กับ box set ทุกคนก็จะสามารถเลือกตัวไหนก็ได้เลยนะคะ นี่ สมมติเราเป็นหมายเลข8นี่จิ้มจิ้มจิ้มแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ